อันนี้เป็นสภาพลำคอด้านหน้านะครับที่เคยมีเหนียง และเราก็ใช้ระบบการล็อกนะครับตัดเหนียงโดยตรงทางด้านหน้า ก็แสดงให้เห็นถึงว่าตอนนี้เนี่ยรอยไม่มีนะครับเห็นเป็นเงาเงานิดหน่อยเท่านั้นเองจางๆคือพูดง่ายๆ หายไปสัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ทำให้ผิวพรรณตรงนี้ดีเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อ platysma เนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อที่คอยขึง ลำคอเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราตัดเหนียงเนี่ยเราต้องตัดกล้ามเนื้อ platysma ออกไปด้วย กล้ามเนื้อ platysma มันจะเป็นตัวที่คอยทำงานช่วยในการยิ้มช่วยในการยืดคอช่วยในการให้เราเกร็งคอ แล้วผิวหนังมันก็จะยืดตาม เพราะฉะนั้นการตัดเหนียงนั้นก็คือการตัดกล้ามเนื้อ platysma ออกไปแล้วก็ล็อกมันแล้วก็ต้องแต่งแผลด้วย ระบบการเย็บล็อก double loop นะครับ อันนี้ก็ดูด้านข้างอีกทีนะครับขอหมุนตัวนิดเดียว เหนียงก็คือหนังส่วนเกินที่มันย้อยลงมานะครับในนี้มันจะมีกล้ามเนื้อ platysma ปัจจุบันนี้นะครับเราตัดออกแล้วก็เย็บได้ด้วยวิธีล็อกแล้ว แผลที่เห็นเนี่ยประมาณสักไม่ถึงเดือนเนี่ยก็จะจาง หายไปสัก 70-80% แล้วค่อยๆจางลงไป สำหรับผู้สูงอายุ ตั้งแต่วัย 50 60 70 80 นะครับจะมีเหนียงก็คือหนังส่วนเกินที่มันย้อยลงมานะครับในนี้มันจะมีกล้ามเนื้อ platysma ก็คือกล้ามเนื้อที่มัน กระจายอยู่ที่คอมันหย่อนยานมาด้วยหนังก็หย่อนยานด้วยเราก็ ปัจจุบันนี้นะครับเราตัดออกแล้วก็เย็บได้ด้วยวิธีล็อกแล้ว การล็อกเนี่ย เป็นการ เย็บด้วยระบบของ multiple loop locking ซึ่ง ปัจจุบันนี้เรา ตัดกันตรงนี้เลยนะครับจับตัดเนี่ยแล้วก็เย็บล็อกเข้าไปแผลที่เห็นเนี่ยประมาณสักไม่ถึงเดือนเนี่ยก็จะจาง หายไปสัก 70-80% แล้วค่อยๆจางลงไปสำหรับคุณผู้หญิงที่ตัดไหมประมาณ7วัน10วันเนี่ยก็สามารถที่จะเอาแป้งทากลบรอยได้ ฉะนั้น การทำเหนียงก็สามารถที่จะตัดในรูปนี้นะฮะแล้วก็เย็บเข้าไป ส่วนบริเวณเหนียงใต้คางสามารถจะใช้วิธี ล็อกที่หน้าหูหรือเรียกว่าล็อกล่างหรือ อาจจะเรียกว่า V-lock จะทำให้เหนียงตัวนี้มันดีขึ้น ผสมกับการตัด หนังที่คอด้วย อีกวิธีหนึ่งก็คือการทำจากข้างหลังนะครับ ซึ่งจะซ่อนแผลไว้ที่ข้างหลัง จะทำให้เหนียงเนี่ยมันทุเลาลง ข้อดีคือแผลไว้อยู่ข้างหลัง แต่ว่าความตึงตรงนี้จะเหลือสักประมาณ 50% ไม่ได้ตึงเท่ากับ การทำข้างหน้านะฮะ ขอบคุณครับ